สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek อีกครั้งหนึ่งนะฮะรายการที่ทำคุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดด้วยนั่นเองวันนี้มีหนึ่งสินค้านะฮะมาแนะนำทุกคนให้รู้จักกันนะฮะด้วยราคาที่ต้องบอกว่าย่อมเยาวมากๆนะฮะเริ่มต้นนะฮะที่ร้านเรานะฮะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนี่คือ Redmi สาม เอส นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่มีงบประมาณ ห้าพัน บาทนะฮะนี่เล่นเกมค้างด้วยนะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon สี่สามศูนย์ เลยนะฮะหน้าจอเป็นแบบ เอช ดี แบบ ห้า นิ้วนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มาถึง สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแบบ มีสแกนลายนิ้วมือด้วยนะฮะแล้วก็มีกล้องนะฮะโอเคก่อนที่เราจะดูรีวิวเนี่ยนะฮะเราถามทุกคนก่อนถามในใจทุกคนก่อนนะฮะว่าคุณคาดหวังอะไรจาก ห้าพัน ว่ามันจะต้องแบบ ขนาดไหนอะไรยังไงสำหรับเรารู้สึกว่ามือถือ ห้าพัน น่ะ มันก็คืออะไรที่แบบ ห้าพัน น่ะนะฮะแต่ว่ามันมีอะไรเด็ดกว่า ห้าพัน ที่ขายในท้องตลาดเยอะมากๆนะฮะถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยรอมสิบหกนะฮะแรมอยู่ที่สองนะฮะกล้องหน้าเป็นเลนส์ wide นะฮะสเปคเนี่ย Snapdragon สี่สามศูนย์ ถ้าเป็น ASUS Zenfone สาม Laser เนี่ยก็ไปถึง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้คือใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันเลยแต่ว่าหน้าจอจะเป็นแค่ เอช ดี แต่ก็ได้ ห้า นิ้วที่ทุกคนถามหาอยากได้มือถือ ห้า นิ้วที่มีคุณภาพดีๆแล้วเราก็ตัวนี้ให้คุณได้ฮะนี่คือ Redmi สาม เอส นั่นเองนะฮะโอเคนะฮะเรามาดูก่อนว่าเจ้าตัวนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีสีขาวนะฮะขาวเงินนะฮะข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินอย่างนี้นะฮะก็คือเทาๆแหละอีกอันนึงจะเป็นสีทองสีดำนะฮะด้านหน้าเป็นสีดำด้านหลังเป็นสีเทาอันนี้เหมือนถ้าจะไม่ผิดจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่น่ามีหรือเปล่าหรือมีอันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่า ในสต็อกบอกว่ามีนะฮะแต่เราก็ยังไม่ได้หยิบออกมาเช็คแต่ถ้ามีแล้วเราจะถ่ายรูปขึ้นให้ดูนะฮะในเพจอย่างแน่นอนนะจ๊ะโอเคเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับมือถือ ห้าพัน บาทต้องบอกกันว่ามือถือ ห้าพัน บาทเป็นมือถือที่อันนี้พูดกันแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะฮะเป็นมือถือที่บางครั้งเนี่ยเด็กๆซื้อกันเยอะนะฮะและเด็กๆก็จะมาคู่กับเกมนะฮะเสมอเราก็จะมาดูว่าเรื่องเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้น่าจะดีกว่านะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูฮะว่าเรื่องเล่นเกมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเป็นเรื่องแรกเลยเรื่องการเปิดเว็บเราคงไม่ต้องรีวิวอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างจะเร็วมากอยู่แล้วนะฮะส่วนตัวนี้น่าจะมีเป็นเป็น ROM mod นะฮะในรีวิวจะเป็น ROM modify นะก็จะเป็นมีภาษาไทยหรือว่าเมนูไทยมาให้เลยนะฮะในตัวแล้วก็มี Play Store ฝังมาให้เลยนี่เป็น ROM mod นะฮะไม่ใช่ ROM Stable Official อะไรแต่อย่างใดนะฮะอ่ะไหนๆก็เปิด Nova สามเมื่อกี้ไปแล้วนะฮะก็นี่ฮะแรมสองแต่ว่าพอเราออกมาเล่นนู่นเล่นนี่ก็ยังสามารถกลับไปเล่นเกมได้เหมือนเดิมนะฮะ มา นี่ถึงด่านไหนแล้วเนี่ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อต้องบอกไปทางนี้ ฮัลโหล
Report, Chief! We found the jammer. I think. See a way to shut it down?
Knock it off! What are you, some fool-addicted merc from Boreas?
อ๋อต้องขึ้นลิฟต์ฮะ ต้องขึ้นลิฟต์ไป ก็เนี่ยฮะการแสดงเอฟเฟกต์อะไรก็ลื่นไหลดีมากๆเลยทีเดียวนะถ้าเกิดเราเคยเล่นตัว Zenfone สาม Laser นะฮะมาก่อนจะรู้ว่ามันค่อนข้างจะไหลลื่นมากๆแล้วนี่มันมาอยู่บนจอ เอช ดี นะฮะทั้ง จี พี ยู นะฮะ Adreno ห้าศูนย์ห้าเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะฮะก็มีคนถามว่าพี่ครับตัวนี้กับเอ่อ Snapdragon หกห้าศูนย์อันไหนเร็วกว่านะฮะก็นั่นดูไปหาข้อมูลมาให้รู้สึกเหมือนว่าหกห้าศูนย์จะเร็วกว่าแต่ว่าตัวกราฟิกเนี่ย ตัวของ เอ่อ Adreno ห้าศูนย์ห้าเนี่ยมันรองรับพวก OpenGL รุ่นใหม่ๆอะไรด้วยประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่า คะแนนหรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยฝรั่งเขาบอกว่าหกห้าศูนย์ดีกว่าทุกอย่างนะฮะแต่ว่าถามเรานะจากข้อสอบที่เราใช้เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตัวหกห้าศูนย์ส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับจอ Full เอช ดี นะฮะส่วนสี่สามศูนย์ก็มาพร้อมกับ เอช ดี คือดีกว่าตอนที่เป็นสี่หนึ่งศูนย์เยอะมากๆเลยนะฮะทั้งอาการ แหลกหรือว่าคลิกช้าๆหรือว่าหน่วงอะไรเนี่ยหายไปค่อนข้างจะโอ้โหหายไปเยอะนะฮะหายไปค่อนข้างเยอะเลย
Afraid of the dark, Chow? Want me to hold your hand? Shut up! What the hell was that?
ตายฮะ ระเบิดฮะ เรื่องมันเศร้าฮะเหล้ามันหวาน ตายดิฮะจะเหลือเหรอเอาใหม่ เมื่อกี้ผมต่อให้เท่านั้นแหละ อะไรบินไปบินมา
What the hell was that?
นั่นมันอะไรกันวะ What the hell was that นี่ไง อยากจะ นี่ฮะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะไหลลื่นมากๆนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ดีทัชสกรีนเองก็ทำงานได้ดีมากๆนะฮะส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเลยนะฮะแบต สี่พันหนึ่ง นะฮะก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วก็แบตเตอรี่อึดจริงๆนะฮะอึดแบบอึดเลยอ่ะ น่าสนใจมาก จอ เอช ดี นะฮะแบตอึดๆแบบนี้นะฮะเล่นเกมลื่นๆแบบนี้เราว่าเด็กๆหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยชอบนะฮะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบเราไม่อยากได้มือถือแพงมากคนไม่ได้อยากได้มือถือแพงนะฮะ ห้าพัน บาทเราว่าโอเคมากเดี๋ยวดูสัก สองสาม เกมนะฮะเราลองเกมใหม่แล้วกันอันนี้ไม่เคยเล่นเลยนะฮะ God of Egypt นะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็มาดูกันก็ตัวหน้าจอนะฮะถึงจะเป็น เอช ดี ก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าความคมชัดเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวเพราะว่าขนาดจอมันคือห้านิ้วไงฮะแล้วก็สีสันจอเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะแต่มันก็จะไม่ต่างจาก ASUS มากเท่าไหร่ก็คือมันจะออกหม่นๆนิดๆนึงนะฮะตามสไตล์ของตระกูล Redmi ที่หน้าจอจะออกมาแล้วค่อนข้างจะหม่นๆนิดๆนะฮะแต่ถามว่า ดูแล้วโอเคไหมสีโอเคไหมสีมันโอเคนะคือไม่ได้คาดหวังอะไรกับมือถือ ห้าพัน หรอกสีมันดีกว่าพวกแบรนด์เกรด B มากมายนักนะฮะคือแบรนด์ B เนี่ยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเยอะนะฮะพวกแบรนด์ระดับ B เนี่ยนะฮะแต่ถ้าเจอพวก Xiaomi เจออะไรเข้าไปนี่ก็น่าสะเทือนเหมือนกันเพราะว่าสเปคเขาแหมมาค่อนข้างดีนะฮะเราก็ต้องยอมรับว่ามันมาค่อนข้างดี นะฮะ ดูดิไหลปะล่ะโอ้โหลื่นๆเลยอ่ะ คือทุกคนจะเห็นว่ามันโอเคมากๆเกี่ยวกับการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานต่างๆนะฮะคุณจะเห็นเลยว่ามันไหลจริงๆความหน่วงความอะไรคุณก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างในอนาคตหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าราคา ห้าพัน นะคุณ นะฮะตีตีกระบาลมีมีกึกกึกบ้างนิดหน่อยอาจจะเป็นที่เกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะมีกึกบ้างละ มีกึกบ้างละแต่เกมที่กราฟิกสูงๆ เนี่ยนะฮะก็ คือโดยรวมก็ยังเล่นได้นะฮะแบบ ค่อนข้างไม่ได้เสียอารมณ์มากมายอะไรนักนะฮะ Hold for power attack โอเค Godly attack นี่ฮะการแสดงเอฟเฟกต์ก็จะมีแบบกึกบ้างเล็กน้อยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็ใครเล่นเกมนี้ก็คงจะมีมีหน่วงบ้างเล็กน้อยละฮะ เขาไม่เรียกหน่วงเนาะเขาเรียกว่า lag ใช่ปะเออ lag แบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย โอเคนะฮะ มีคนบอกว่าดูรีวิวแล้วแล้วเหมือนแบบได้ไปลองเองฮะก็เนี่ยเราก็เล่นให้ดูฮะเหมือนได้ลองเองที่บ้านนะฮะตายซะให้รู้แล้วรู้รอด เขาจะไปกอดกับใครก็เชิญนะฮะ เขาไม่ดิ ตีหนักนะฮะ โอเคเนี่ยฮะก็ จริงๆก็เนี่ยพอสักพักนึงก็ดีขึ้นนะฮะก็มีบ้างเล็กน้อยนะฮะนี่คืออาการอาการของ Snapdragon สี่สามศูนย์ แล้วก็ จี พี ยู Adreno ห้าศูนย์ห้า นะฮะ มาลองเล่นเกมอื่นๆดูฮะอย่าง Godfire นะฮะแต่อย่าง Nova สามนี่เราเห็นแล้วว่าลื่นมากนะฮะ ลองดู Godfire บ้างดีกว่านะฮะ ก็เป็นอีกเกมที่ใช้กราฟิกค่อนข้างสูงนะฮะค่อนข้างสูงอีกเกมหนึ่งเราเอาเด็กมาประกอบฉากให้ให้มันดูน่ารักขึ้นนะฮะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ นะ เป็นคนอ่อนโยนนะฮะเล่นเกมป่าเถื่อนจริงแต่ว่าเรามีตัวน่ารักน่ารักมองนะฮะจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เกมก็มาแล้วนะฮะสำหรับ Godfire ของเรานั่นเองนะฮะ ก็เริ่มเล่นดีกว่านะฮะเราก็จะไปตีเขานะฮะให้มันตายกันไปข้างหนึ่ง No thanks ไปเลยแล้วกันนะฮะ
Cast your gaze upon the
มาแล้วฮะ ไอ้ก็จะ ดูกัน นะฮะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เราว่าไอ้เกม God of Egypt เนี่ยมันอาจจะไปที่เกมนะ เกมบางทีมันก็เราก็ไม่รู้ว่าทำมาดีแค่ไหนนะหนึ่งสองสาม นี่ฮะก็เห็นว่ามันมันเล่นได้สบายมากๆเลยนะฮะมันไม่มีปัญหาในการเล่นเกมเลย ตายซะ เนี่ยฮะทุกคนจะเห็นว่ามัน เล่นได้สบายมากเลยนะไม่มีปัญหาเลยอ่ะ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าไหลลื่นมากๆนะสำหรับเกม Godfire นะฮะแล้วว่าไอเกมเมื่อกี้จะเป็นที่เกมมากกว่าแหละไม่น่าไม่น่าจะเป็นที่เครื่องนั่นแหละนะฮะโอ้โหไหลๆเลยนะ อันนี้เราก็ไม่ได้เปิดโหมด performance อะไรนะฮะก็แบบใช้ปกตินี่แหละฮะก็เล่นได้ปกติเลย ก็ไหลลื่นนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปเล่นเกมนะฮะเราค่อนข้างมั่นใจมากว่าจะไหลลื่นสุดๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อไปเล่นเกมนะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะมาดูเรื่องอื่นมาฮะเรื่องต่อไปเราจะพูดก็คือเรื่องของจอนะฮะแล้วก็ลำโพงซึ่งเราประทับใจมากๆนะฮะ ตัวลำโพงเนี่ยเสียงดังนะฮะเสียงดังเลย นะฮะแล้วก็
คุณมนัสคุณจิรายุคะบรรยากาศโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ตัวจอเองก็ ดีมากๆนะฮะ ตัวลำโพงเนี่ยฮะจะอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้นะที่คนเห็นเป็นแง่งขึ้นมานิดนึงเนี่ยเขามันเป็นคล้ายๆกับเวลาวางพื้นแล้วมันจะ มันจะลำโพงจะไม่แนบกับพื้นถ้าไม่มีเสียงแบบนี้ฮะ
ต่อเบื้องเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ยกขึ้นหรือวางลง ก็ลำโพงก็ยังดังเห็นไหมฮะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆนะฮะสำหรับเรื่องของลำโพงเสียงดังระดับที่แบบเฮ้ยเราพอใจอ่ะมันไม่ได้แบบเบาอะไรแต่อย่างใดนะฮะค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับเรื่องนี้ส่วนเรื่องอื่นของ เอ็ม ไอ ยู ไอ ที่เราจะดูต่อก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะก็เราจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบนะฮะกล้องเนี่ยเอ่อเราพูดกันก่อนเลยว่ามันไม่ได้สวยงาม อะไรเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือกล้องนะฮะโหมด auto นะทุกคนจะเห็นว่าเรื่องรายละเอียดความคมชัดอะไรเดี๋ยวเราได้ดูกันนะฮะหนึ่งสองสาม การจับชัตเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะทำแล้วโอเคนะฮะแล้วก็โหมด เอช ดี อาร์ นะฮะเมื่อเปิดปุ๊บเนี่ยจะ เวลาประมวลผลเนี่ยฮะจะหมุนติ้วๆนะฮะ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะฮะก็แล้วความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดมากสำหรับการเปิด เอช ดี อาร์ กับไม่เปิดนะฮะอันนี้คือไม่เปิดฮะจะค่อนข้างมืดๆหน่อยพอเปิดปุ๊บจะเห็นเลยว่าสว่างนะฮะแล้วดูก็จะมีตัวอย่างให้ดูหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวค่อยดูกันมาคุยเรื่องโฟกัสกันก่อนนะฮะโฟกัสตัวนี้จะเป็น auto focus เหมือนกันนะฮะแล้วก็เวลาอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ยจะช้าลงเลยนะฮะคือโฟกัสจะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือมือถือ ห้าพัน บาทซึ่งแบบอาจจะเป็นเรื่องปกตินะฮะที่มันช้าลงนะฮะ มีโหมดอื่นๆให้เล่นนะฮะก็มีโหมดตั้งค่าเองนะฮะนับถอยหลังชนิดภาพอ่าปกตินะฮะโหมด manual เนี่ยนะฮะจะปรับได้แค่ white balance กับ ไอ เอส โอ สองอย่างเท่านั้นนะฮะปรับมากกว่านี้ไม่ได้ ปิดโหมดตั้งค่าเองนะฮะเวลาจะออกกลับไปโหมด auto ต้องทำแบบที่นดูทำนะฮะเลื่อนไปทางนี้ฮะก็จะเป็นโหมดของฟิลเตอร์นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้เองนะฮะ ก็คือเป็นกล้องหลังนั่นเองนะฮะส่วนการโฟกัสอะไรแล้วว่าทำได้ดีกว่าแบรนด์ B เยอะนะฮะแล้วแล้วก็คุณภาพภาพถ่ายก็ยังดีกว่าด้วยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะฮะดูกล้องหน้ากันบ้างสำหรับกล้องหน้านะฮะก็ชัดอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะก็คือไม่ได้แบบ โอ้โหชัดมากนะฮะแต่ว่ามันก็ได้ความสว่างระดับที่น่าพอใจนะฮะแต่ถ้าเกิดที่แสงน้อยเนี่ยแนะนำเลยว่าถ่ายแล้วเบลอนะฮะอาจจะเบลอไปเลยทีเดียวแล้วก็ตัวความเนียนของหน้านะฮะโหมด Beauty เองก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะใช้ปุ่ม ลดเสียงในการถ่ายรูปได้เช่นเดิมนะฮะ การจับชัตเตอร์เนี่ยจะเร็วมากนะฮะคือกดปุ๊บได้เลยนะฮะก็จะมีโหมดนับถอยหลังตรงนี้ด้วยนะฮะปรับไปทางซ้ายทางขวานะฮะทางซ้ายไม่มีโหมดอะไรเลยนะฮะก็คือมีโหมดแค่นี้นะฮะไม่มีโหมดอื่นๆใดๆทั้งสิ้นนะฮะมีแค่ นับถอยหลังแล้วก็ Beauty Mode อะไรประมาณนี้นะฮะถ่ายออกมาแล้วเราค่อนข้างจะ โอเคกับมันอยู่นะในมือถือ ห้าพัน บาทเราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรจากมันมากมายเท่าไหร่นะฮะสำหรับมือถือ ห้าพัน บาทแล้วก็ ดูอย่างคำว่า Lumix อะไรก็ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะกับมือถือ ห้าพัน อ่ะคุณเราว่ามันโอเคมากนะฮะแต่อย่าไปสู้ที่แสงน้อยเยอะนะฮะแล้วรูปไหนที่เราถ่ายด้วย เอช ดี อาร์ เนี่ยเมื่อเราปรับไปทางขวาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะมีคำว่า เอช ดี อาร์ ขึ้นมาบอกเราด้วยนะฮะว่าเออนี่รูปที่ถ่ายด้วย เอช ดี อาร์ นะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูรูปอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับกล้องหลังนะฮะกล้องนี้เนี่ยฮะรูปนี้ก็เป็นรูปที่เราถ่าย สัตว์เลี้ยงของเราในที่มืดจริงๆนะฮะต้องเปิด เอช ดี อาร์ นะฮะเท่านั้นจะเห็นเลยว่ามันจะสว่างขึ้นมากมากขนาดไหนเดี๋ยวเราได้ดูกันอันนี้คือเปิด เอ่ออันนี้คือเปิด เอช ดี อาร์ สว่างไหม ไม่เปิด เปิดเป็นไงโอ้โหภาพดีขึ้นเยอะมากนะฮะดีขึ้นเยอะมากแต่มือคุณจะต้องนิ่งมากๆเลยนะฮะคือต้องนิ่งแบบนิ่งสุดๆไม่งั้นคุณจะเจอแบบนี้ฮะ นี่จะเปิด เอช ดี อาร์ แล้วมือไม่นิ่งปุ๊บก็คือสั่นพรึบเลยนะฮะอันนี้คือการถ่ายดูในที่กลางคืนเดี๋ยวเราได้ดูตอนสุดท้ายนะฮะ อันนี้คือไม่เปิด เอช ดี อาร์ นะฮะเปิดปุ๊บโอ้โหสว่างเลยแต่เงื่อนไขคืออะไรจะได้ใช่ไหมมือต้องนิ่งมากๆเลยนะฮะแต่ก็อย่างว่าละ ห้าพัน บาทจะไปเอาอะไรกันมากมายนะฮะโอเคภาพรวมนะฮะโดยรวมตัวนี้เนี่ยนะฮะถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่คิดว่ามีแบรนด์ระดับ A ลงมาทำนะฮะ ระดับนี้คู่แข่งของเขาก็จะมีหัวเว่ย วาย หก ทู ฮะที่อยู่ราคาเดียวกันนะฮะเซนโฟนสาม Max นะฮะที่อยู่ในราคาเดียวกันนะฮะและจะเป็น Ulefone Metal นะฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะที่อยู่ในราคาประมาณเดียวกันนะฮะก็ อยู่ที่คนจะเลือกนะฮะมีแฟลชพัททูอีกนะฮะแฟลชพัททูจะเป็นเอ่อ Helio พี สิบ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเจอ Snapdragon สี่สามศูนย์ แล้วเข้าไปนี่ก็น่าสะเทือนเหมือนกันนะฮะน่าสะเทือนเลยทีเดียวอ่ะเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะฮะเรื่องแบตเตอรี่พูดไปแล้วเนาะเราก็เลยมาเรื่องเซนเซอร์นะฮะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องเซนเซอร์โอเคฮะเรามาถึงเรื่องของเซนเซอร์นะฮะเราเข้าแอปที่ชื่อว่า Sensor Box นะฮะเพื่อเช็คเซนเซอร์ต่างๆนะฮะโอ้โหเห็นเลยว่า มี gyroscope ด้วยนะฮะแล้วก็มีเซนเซอร์เกือบครบเลยอ่ะในราคาแค่นี้นะฮะดังนั้น มันค่อนข้างคุ้มค่ามากแล้วกับราคาเท่านี้คุณได้ขนาดนี้นะฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเข้า Google Map หรือว่าอะไรพวกนี้จะต้องมีเรื่องของ เข็มทิศนะฮะอย่างแน่นอนเราต้องดูเรื่อง จี พี เอส ด้วยครับเพราะว่าแบตอึดขนาดนี้เนี่ยน่าสนใจมากมาลอง จี พี เอส กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองตัวของ Google Maps ด้วยกันนะฮะ ก่อนเดาว่าน่าจะดีเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของความเร็วต่างๆนี่ก็คือ เรามั่นใจนะฮะว่ามันจะต้องค่อนข้างดีมากนี่กดปุ๊บโอ้โหดูวิ่งเนี่ยปึ๊บมาเลยนะฮะ แล้วก็มีเข็มทิศนะฮะแล้วก็ไม่เดิน ไม่เดินเป็นผีด้วย นะฮะก็คือแบบนิ่งเลยนะฮะโอ้นี่คือแบบใครอยากจะเอาไปใช้เรื่องของ จี พี เอส เนี่ยก็สบายเลยนะฮะสามารถนำทางในขณะฉุกเฉินได้นะฮะเผื่ออยากรู้ทาง หรืออะไรแบบนี้เนี่ยเราว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหด้วยสเปคระดับนี้นะฮะต้องบอกว่าคุ้มทุกบาทจริงๆนะฮะคือถ้าสเปคขนาดนี้แล้วยังบอกว่าไม่คุ้มนี่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะสเปคเนี่ย ห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ รอม สิบหก แรม สอง นะฮะเราก็ยังได้แบบการ์ดจอระดับนี้เล่นเกมระดับนี้ได้แบต สี่พันหนึ่ง ได้เซ็นเซอร์เยอะขนาดนี้เข็มทิศเยอะขนาดนี้นะฮะถ้าจะบอกว่าจุดอ่อนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของกล้องนะฮะแต่จะพูดจุดอ่อนก็ลำบากเพราะมัน ห้าพัน ไง มัน ห้าพัน บาทอะเออนะถ้าถามว่ากล้องตัวไหนดีกว่าระหว่างตัวนี้กับหัวเว่ย วาย หก ทู นะฮะจะบอกว่ากล้องหัวเว่ย วาย หก ทู เนี่ยดีกว่านะฮะแต่ที่เหลือนี่สินะฮะอย่างที่พูดไป Xiaomi ไม่ได้โดดเด่นเรื่องกล้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะก็คือกล้องเขาจะอยู่ในเกณฑ์แบบดีหรือว่ากลางๆนะฮะจะไม่ขนาดแบบโอ้ว้าวสุดยอดอะไรอย่างนี้นะฮะก็แต่ว่ามันก็ ห้าพัน นะฮะแล้วสเปคอื่นๆนะมือถือ ห้าพัน คงให้ไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ
อย่างไรนะครับ
แล้วก็
แน่นอน
อันนี้ก็คือ เวลาเวลาถ่าย
แค่สเปคนี่ก็สุดยอดมากแล้ว
ถ่ายวิดีโอในตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะ นดูไปถ่ายมาให้ในกลางคืนเนี่ยจำได้ไหมว่าถ้าเป็น ASUS พวก Zenfone สาม Max หรือจะเป็นพวก Lenovo เค ห้า Note ปุ๊บเนี่ย frame rate ตกตกแล้วกระตุกเป็นเจ้าเข้าเลยนะฮะอันนี้คือเราถือว่ามันตกน้อยมากแล้วนะถือว่าตกน้อยมากดูจากสังเกตการวิ่งของรถเนี่ย เราคือมันตกน้อยมากแล้วอะฮะแล้วก็อาการอัดเสียงก็ประมาณนี้ฮะ
ว่าอัดวิดีโอตอนกลางวันนั้นเป็นอย่างไรนะครับพรุ่งนี้ได้
ก็เดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะฮะสำหรับคลิปตัวนี้นะฮะท้าย รายการนะฮะจะได้เห็นทั้งภาพถ่ายนะฮะแล้วก็การอัดวิดีโอด้วยนั่นเองฮะนี่คือ Redmi สาม เอส นะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะว่าตัวนี้นอกจากจะมีตัว ROM สิบหก แล้วเนี่ยยังมีตัว ROM สามสิบสอง ด้วยนะฮะ แรม สาม นะฮะราคาแค่ หกพันห้าร้อย ได้ ROM สามสิบสอง แรม สาม แล้วนะฮะโอ้โห คุ้มเลยนะจะคุ้มอะไรกันขนาดนั้นสำหรับเราเนี่ยเราว่ามันคุ้มไม่รู้คุ้มยังไงแล้วนะฮะแต่สำหรับคุณเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าคุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะฮะหรือว่าไม่เหมาะยังไงแต่เรามองว่ามัน มัน work มากๆเลยทีเดียวนะฮะมันก็ work อ่ะเออนะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะ Redmi สาม เอส ก็ล่ำลาเพียงเท่านี้ฮะสนใจสินค้านะฮะก็ซื้อได้ทางเบอร์ซ้ายนะฮะทางนี้เลยนะฮะมีติดไว้ให้เหมือนเดิมนะฮะส่วนคนจะหาว่าเรารีวิวแบบไหนหรืออะไรยังไงอันนั้นเป็นนานาจิตตังฮะเราห้ามความคิดคนไม่ได้หรอกแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เรารีวิวไปทุกคนก็เห็นอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องมาวิเคราะห์อะไรที่มันดูแล้วมโนกันไปมานะฮะเราเห็นทุกอย่างพร้อมๆกันตรงนี้ตรงหน้านี่คือ Redmi สาม เอส รับรองว่าคุ้มที่สุดตัวหนึ่งในยุคนี้ในงบ ห้าพัน หกพัน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสวัสดีฮะ นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะ ยามค่ำคืนนะฮะ ของ Redmi สาม เอส นั่นเองฮะ แต่จริงๆบอกตรงนะ ด้วยแบบด้วยราคามือถือประมาณ ห้าพัน บาทเนี่ย ไม่ได้คาดหวังว่า โอ้โห มันจะมาดีเลิศทุกอย่างในเรื่องของกล้องหรอกนะฮะ แค่สเปคนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะฮะ แบต สี่พัน นะ จอกล้องระดับนี้ ซี พี ยู ระดับนี้นะฮะ นี่ฮะ เคลื่อนไหวมานี้ ถ้าดีหมดหมื่นหนึ่งจะขายไปเพื่ออะไรนะครับก็ได้มานี่แหละนะฮะ ก็ นะฮะ เอาว่านี่คือการอัดวิดีโอตอนกลางคืนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าอัดวิดีโอตอนกลางวันนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ พรุ่งนี้ได้ดูแน่นอน นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะของ Redmi สาม เอส นั่นเองฮะ นี่คือตอนกลางวันเลยทีเดียวนะฮะ ประมาณ สิบโมงเช้าได้ก็ แดดแรงแล้วนะฮะ สามารถที่จะโฟกัสเลือกจุดวัดแสงได้นะฮะ คุณเห็น frame rate ที่วิ่งไปนะฮะ ของรถต่างๆนะฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงนดุดมากขึ้นด้วยนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ก็ ถือว่าเราว่าโอเคนะ กับมือถือ ห้าพัน อ่ะ เราว่ามันดีกว่าพวกแบรนด์แบบเนี่ยชัดเลยเห็นไหมดีกว่าพวกแบรนด์ B เยอะเลยนะ มันดูดีมากๆเลยอ่ะ อืม พวกแบรนด์ B มันจะแบบ จัดวิดีโอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่แบบแบบ A ก็คือดีขึ้น มากเลยทีเดียวและนี่คือ Redmi สาม เอส ฮะ